สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ รายการศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการเจอกันของฉลามสิงห์น้ำจิ้มดับรันสารคามนะครับวันนี้ก็เจอกับเจ้านนทชัยลูกบ้านใหญ่นะครับ ลูกบ้านใหม่นะครับก็ราคาเรทอยู่ที่เจ้าฉลามสิงห์นะครับต่อห้าสี่ ฉลามสิงห์นี่มวยจากบุรีรัมย์นะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสิบ สี่นะครับหนึ่งร้อยสิบสามครับเจ้าฉลามสิงห์มาหนึ่งร้อยสิบห้าจุดหกนะครับก็ลดไป สองจุดหก ลดไปเยอะเลยนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเพชรมหาชนนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้เพชรสองแหล่ขณะที่คู่ชกนะครับเจ้านนทชัยลูกบ้านใหม่นะครับ หรือว่าเจ้าวันดีลูกบ้านใหม่เดิมนะครับก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับก็ไปซ้อมที่โคราชนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือดีผลงานก็มีแพ้น็อกยกที่สามนะครับเจ้าเพชรสิงห์ขอนก่อนหน้านี้ก็ชนะยอดขุนพลนะครับและก็ชนะซุปเปอร์ชินนะครับคู่นี้ออกรองนะครับ ออกรองไปที่นนทชัยนะครับเจ้าฉลามสิงห์เนี่ยลดเยอะใช้ได้เลยชกเป็นคู่ที่หนึ่งด้วยส่วนคู่ที่สองนะครับ แอดเทวดาตอสุรัตน์นะครับวันนี้เจอกับเจ้าตีใหญ่ที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับก็ราคาเรทอยู่ที่แอดเทวดาต่อห้าสี่นะครับชกกันหนึ่งร้อยสิบหกนะครับแอดเทวดามา หนึ่งร้อยสิบหกจุดเก้า ก็ ลดไป ศูนย์จุดเก้า นะครับมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมต่อสุรัตน์นะครับ ก็มวยจังหวะฝีมือครับแอดเทวดาเนี่ยผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้ เจ้าแพรวพราวนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเพชรสยามและก็แพ้น็อกยกที่สามเจ้าเพชรรุ่ง ขณะที่คู่ชกนะครับตีใหญ่ทีเด็ดเก้าเก้าก็มวยจากโคราชนะครับเมื่อเช้ามาตามพิกัดนะครับ หนึ่งร้อยสิบหกนะครับก็ผลงานของเจ้าตีใหญ่เนี่ยไฟล่าสุดก็แพ้หารนะครับก่อนหน้านี้ก็มีแพ้ชนะศึกนะครับและก็แพ้ สาม เอ สามไฟหลังแพ้รวดเลยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าแอดเทวดานะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับ เพชรศักดาอกิจเกษมนะครับ วันนี้เจอกับเจ้าชาติชนินสจต้งปราจีนนะครับก็ราคาเรทอยู่ที่เจ้าชาติชาติชนินต่อสามสองนะครับชกกันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เพชรศักดามา หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเก้า ขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมวยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับประเภทมวยฝีมือดีครบเครื่องนะครับผลงานไฟล่าสุดของเจ้าเพชรศักดาเนี่ยก็ชนะปานเพชรนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเดอะคอปนะครับขณะที่ชาติชนินนะครับก็มวยจากโคราชนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่อั๋นสุขุมวิทนะครับก็มีสจต้งปราจีนให้การสนับสนุนนะครับ ผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้ปานเพชรนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะมาวันมาริโอและก็ไปชนะน็อกยกที่สามเจ้าเพชรบุรพาคู่นี้ชอบไปที่ชาติชนินนะครับ ส่วนคู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของแก่นอุบลพอหลักบุญครับวันนี้เจอกับเจ้ากระดูกเหล็กพออัจฉริยะนะครับราคาเรทอยู่ที่กระดูกเหล็กต่อห้าสี่นะครับ กระดูกเหล็กต่อห้าสี่ก็ชกกันหนึ่งร้อยสิบสองนะครับแก่นอุบลมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ขาดไป ศูนย์จุดห้า นะครับก็มวยจากอุบลนะครับมวยจังหวะฝีมือดีนะครับผลงานก็มีแพ้แวววาวนะครับก่อนหน้านี้ก็ ชนะเจ้ากัปตันทีมขณะที่คู่ชกนะครับเจ้ากระดูกเหล็กออัจฉริยะหรือว่ากอกลมเปียวนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่ง ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับ ซ้อมเดชรัตน์นะครับอยู่กับทีมงานอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อพี่หลวงคนเดิมนะครับ ก็เป็นมวยขวาสูงยาวครับฝีมือดีเก๋าเกมผลงานก็มีแพ้แวววาวนะครับแพ้สิงห์เพชรและก็ไปชนะเจ้าสิงห์เพชรนะครับคู่นี้ชอบไปที่กระดูกเหล็กนะครับชอบจังหวะฝีมือนะครับน่าจะเบียดกันสนุกนะครับแต่ถ้าให้เลือกชอบไปที่กระดูกเหล็กออัจฉริยะครับ มาต่อช่วงที่สองนะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับเจ้าแบ็กกันไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเจอกับภูดาวออโต้วันมวยไทยนะครับราคาเรทอยู่ที่ภูดาวต่อเซียนแปดนะครับ ก็ไปดูเจ้าแบ็กกันก่อนนะครับเมื่อเช้ามา เก้าสิบสามจุดหก นะครับก็มวยจากแปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับ ซ้อมไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับผลงานก็มีชนะ เดินชนเล็กนะครับก่อนหน้านี้ก็พลิกแพ้ยกที่สี่เจ้าไฮยีน่านะครับขณะที่ภูดาวนะครับภูดาวมวยจากจันทบุรีนะครับก็ซ้อมลูกสวนอยู่กับ อยู่กับเจ้าฟาอิสนะครับฟาอิสบังหมัดลูกสวนนะครับผลงานก็มีแพ้คะแนนเจ้าสิงห์ทองน้อยนะครับชนะชนะชัยและก็แพ้เจ้าสำออยน้อยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ภูดาวนะครับภูดาวออโต้ วันมวยไทยนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเพชรบุรพาชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับวันนี้เจอกับเจ้า อรชุนเล็กสิทธิ์แม็กนะครับก็ราคาอยู่ที่เจ้าเพชรบุรพาต่อห้าสี่นะครับชกกันหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเพชรบุรพามา หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสอง นะครับก็ลดไป ศูนย์จุดสอง มวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับผลงานก็มีชนะเจ้าแบงค์ไทยขณะที่คู่ชกนะครับเจ้า อรชุนเล็กนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าปั้นเพชรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรบุรพานะครับเพชรบุรพาชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับ ส่วนคู่รองนะครับสิงห์สยามไฟเตอร์มวยไทยครับเจอกับแสงตะวันมรัตนบัณฑิตนะครับราคาอยู่ที่สิงห์สยามต่อห้าสี่นะครับ ก็ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับสิงห์ฉลามมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับก็ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมเลยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าพาคินนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าไข่หวานแท้นะครับและก็ไปแพ้ยอดมงคล ขณะที่คู่ชกนะครับแสงตะวันมรัตนบัณฑิตนะครับ <coughs> ก็ ลูกชายของแสงอาทิตย์สศิประภายิมนะครับก็มวยจากระนองนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่สามเด่นสาครก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าโยโตะนักชกจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไปชนะน็อกยกที่สองเจ้า ไฮแซบ เซบาสนะครับรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าสิงห์ สยามนะครับ ส่วนคู่เอกนะครับคู่เอกเป็นการเจอกันของเจ้าแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลนะครับวันนี้เจอกับเจ้านิติกรวัดทุ่งเขาหลวงนะครับก็ราคาอยู่ที่เสมอแสนเฮงนะครับ แสนเฮงก็ลูกชายของหนึ่งอุบลศิลป์ชัยนะครับมวยจากอุบลผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้ชมวกเพชรนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะสิริมงคล เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด นะครับขณะที่คู่ชกนะครับ นิติกรบาสทุ่งเขาหลวงนะครับก็เป็นประเภทมวยจังหวะฝีมือนะครับผลงานของเจ้านิติกรเนี่ยไฟล่าสุดก็แพ้ ฉายแสงนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะธีรพัฒน์และก็ไปชนะน็อกยกที่หนึ่งเจ้ามีโชคนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าแสนเฮงนะครับแสนแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกเพชรยินดีที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ